สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการรีเซ็ตและเชื่อมต่อในแอปใหม่นะครับ แอปที่จะใช้ ในการเชื่อมต่อครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นแอป Hopeway นะครับ ใครมีกล้องรุ่นเก่านะครับ ก็ต้องดูปุ่มรีเซ็ตก่อนนะครับ บางรุ่นก็จะเป็นปุ่มรีเซ็ตที่อยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่มกดให้เลย ส่วนบางรุ่นนะครับ จะเป็นรูที่เป็นแบบนี้นะครับ เป็นปุ่มรีเซ็ตนะ แล้วก็ต้องหาเข็มเล็กๆ หรือว่า คลิปแบบนี้นะครับ มาดัดแปลงหน่อยแล้วครับ เพื่อรีเซ็ตกล้องนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีเซ็ตให้ดูนะครับ ตัวนี้ จิ้มเข้าไปเลยนะครับ พอเสียบเข้าไปนะครับ มันจะเจอปุ่มอยู่นะครับ ด้านในเราต้องหานิดนึงนะครับ พอกดดูนะครับ มันจะมีเสียง แบบนี้นะครับ ให้เรากดค้างไว้
Restore factory settings.
กล้องจะพูดว่า Restore Factory นะครับ ก็คือการรีเซ็ตกล้องนะครับ จากนั้นให้เรารอ สักครู่นะครับ ส่วนแอปที่เราใช้นะครับ เป็นแอป Hopeway ตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ให้ลูกค้าพิมพ์ตามนี้
Configure Wi-Fi.
นะครับ แล้วเปิดแอปขึ้นมานะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จนะครับ จะมาเจอหน้าเข้าสู่ระบบนะครับ ลูกค้าจะเจอหน้าแบบนี้ นะครับ ให้เราลงทะเบียนก็ได้นะครับ ใครมีเมลก็ลงทะเบียนก่อนนะครับ ตรงนี้ ใช้เมลในการสมัครก็ได้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ทุกครั้งนะครับ เพื่อลงทะเบียน
Please configure Wi-Fi.
ผมแนะนำนะครับ ถ้าใครมีไลน์ก็กดตรงนี้นะครับ จุด3จุด ขึ้นรูปไลน์ก็ลงทะเบียนตามผมได้เลยนะครับ พอขึ้นหน้านี้กดอนุญาต กดตกลง กดเปิดแอปครับ
Please configure Wi-Fi.
ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ จะเจอหน้าขาวๆแบบนี้เลยนะครับ วิธีการเชื่อมต่อของรุ่นเก่าเลยนะครับ ให้เรากดบวกเพิ่มกล้องหรือตรงนี้ก็ได้นะครับ กดเพิ่มกล้อง จากนั้นให้เราเลือกจุด3จุดข้างบนมุมขวาตรงนี้ จากนั้นเลือกข้างล่างนะครับ O Config Type ตรงนี้
Please configure
ให้เราเลือกคำว่า Smart Config นะครับ กดขั้นตอนต่อไป กดขั้นตอนต่อไปอีกครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับขึ้นชื่อ Wi-Fi ก็ใส่ Wi-Fi บ้านเราให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็กดเริ่มกำหนดค่า เช็ครหัสนะครับ เมื่อถูกแล้วก็กำหนด
Please configure Wi-Fi. Configuration information received. Wi-Fi connecting.
รอกล้องเชื่อมต่อนะครับ
Connection. Welcome.
อุปกรณ์เข้าเล่มแล้วนะครับ ผูกสำเร็จนะครับ กดตั้งชื่อกล้องได้เลยเหมือนเดิมนะครับ ถ้ายังไม่ตั้งก็กดออกมาเลย ครับ จะมีกล้องขึ้นมานะครับ กด ใช้งานกล้องได้เลยนะครับ แบบนี้ แค่นี้นะครับ การเชื่อมต่อในแอป Hopeway ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ